เจริญพรยามเช้า นะวันพระ นะวันพระวันขึ้นแปดค่ำ นะมาปฏิบัติร่วมกันนะในภาคเช้าหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ นะก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะก่อนที่จะปฏิบัติ นะเราก็ วางใจ สบายๆ นะผ่อนคลายร่างกาย นะเรา ให้ทำใจ นะเหมือนกับเรากำลังจะ มานั่ง พักผ่อน นะแต่ในการพักผ่อนของเรา นะสิ่งที่จะแตกต่างจากการพักผ่อนนอนหลับ นะก็คือการ มีสติ นะระลึก รู้ นะมีสติระลึก รู้ตัวอยู่ นะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา รู้สบายๆนะรู้อย่างต่อเนื่อง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น เท่าที่เราจะรู้ได้ นะมีแต่ความระลึกรู้ นะไม่มีการ บังคับ กดดัน บีบคั้น หรือเคร่งเครียดอะไรเลยนะ นะในการปฏิบัติให้เราวาง
For this calibration, find a comfortable position.
นะให้เราวางใจไว้แบบนี้นะ นะเพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่ นะไม่ฝืนกฎของธรรมชาติ นะให้ร่างกายทำงานไปตามธรรมชาติ นะจิตใจก็เป็นไปตามธรรมชาติเหมือนกัน เพื่อที่ว่าในการปฏิบัตินะตลอดเวลาที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นี้ นะเราจะได้ ให้จิต ค่อยๆนะสงบ ตามธรรมชาติ เป็นลำดับลำดับของเขาเอง นะจะไม่มีการ เร่ง บังคับหรือ ฝืนธรรมชาติใดๆนะถ้าจิตเขาจะสงบ เขาก็จะสงบตัวตามธรรมชาติ ถ้าเขายังไม่ถึงเวลาสงบ นะ เราก็ทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้ เราก็จะต้อง ยอมรับมันนะต้องยอมรับ สภาวะของจิตของตนเองให้ได้ นะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่เข้าถึงจุด ที่จะนะ เกิดความเข้าใจ ที่แท้จริง ว่า ร่างกาย และจิตใจเนี่ย มันเป็นอนัตตา มันเป็นอนัตตาอย่างไร นะร่างกายและจิตใจ ถ้าเราสามารถบังคับ กำหนดควบคุมมันได้ตามที่เราปรารถนา มันก็จะต้อง ไม่ใช่เป็นอนัตตา นะมันต้องเป็น สิ่งที่เรากำหนดได้ เป็นตัวเรา เป็นของของเรา นะแต่ในความเป็นจริง นะ พระอริยเจ้าทั้งหลาย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประธานเนี่ย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านค้นพบ และพิสูจน์มาแล้วว่า ร่างกายและจิตใจทั้งหลายเนี่ย มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ของของเราอย่างแท้จริง นะมันเป็น แค่ ของที่เราหยิบยืมมาใช้ชั่วคราวเท่านั้น ทีนี้เราจะเข้าถึงจุดนี้ได้ เราก็จะต้อง ปล่อยให้มันทำงานไป นะให้ร่างกายและจิตใจทำงานไปด้วยตัวมันเอง มันจะปวดมันจะเมื่อย ก็เรื่องของมัน มันจะเจ็บมันจะทรมานแค่ไหนก็เรื่องของมัน มันจะสงบหรือมันจะไม่สงบ มันก็เป็นเรื่องของมันอีกนะ มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น นะ เราจะฝึกให้จิตของเราเนี่ยอยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม มันจะดีก็อยู่ได้ มันจะไม่ดีเราก็อยู่ได้นะ เราก็จะอยู่ตามปกติของเรา มีธรรมชาติรู้เป็นปกตินะ ไม่หวั่นไหว ไม่นำมันมาเป็นทุกข์เดือดร้อนในภายในจิตใจของเรานะ นี่คือเป้าหมายของการปฏิบัตินะ เพื่อที่เราจะได้ปล่อยวางได้จริงๆนะ ผู้ที่ปล่อยวาง วางได้แล้ว หมดทุกข์แล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่คนที่จะไม่มีสภาวะบีบคั้นทางร่างกาย ไม่ใช่คนที่จะมีแต่ความสุขตลอดเวลานะ คนที่ปล่อยวางได้แล้ว พ้นจากความทุกข์แล้ว ก็คือคนปกติธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือนะ ท่านเหล่านั้นไม่ว่าอะไรดีๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตนะ ท่านก็เฉยๆนะ ไม่หลงระเริงไปกับมัน หรือสิ่งที่ไม่ดีมันจะแย่แค่ไหนที่เกิดขึ้นมาในชีวิต ท่านก็เข้าใจแล้วก็อยู่กับมันได้นะ ด้วยความอดทนต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นในร่างกายนะ แล้วก็มีอุเบกขาอยู่ในจิตนะ ในจิตของท่านมีอุเบกขาอยู่เป็นคุณสมบัติประจำใจนะ ไม่กระเพื่อมหวั่นไหวต่อสิ่งที่มากระทบนะ มีธรรมชาติรู้เด่นดวงตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น และเข้าใจว่ามันก็จะต้องดับสลายลงไปเป็นธรรมดานะ จึงสามารถอยู่กับมันได้ รอคอยจนกว่ามันจะดับสลายไปได้ ไม่มีปฏิกิริยานะ กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไป รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็เป็นธรรมดา เดี๋ยวมันก็จะต้องดับสลายลงไปเป็นธรรมดา นะ เข้าใจโดยที่ไม่ต้องสอนอะไรอีกแล้ว ก็จะ เฉยๆนะ อะไรเกิดขึ้นก็เฉยๆนะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไป นะ พวกเราก็จะปฏิบัติเพื่อไปสู่จุดจุดนั้นกันนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกวางเฉยไว้ก่อนนะ ฝึก ถึงแม้จิตของเรามันยังไม่เฉยแบบ พระอริยเจ้าเหล่านั้น แต่เรา นะ เลียนแบบได้เหมือนกันนะ วางเฉยด้วยความอดทนไปก่อน นะ ฝึกวางเฉยอดทน อยู่กับทุกสภาวะที่เกิดขึ้น ให้มันผ่านไปนะ ให้ทุกอย่างผ่านมาแล้ว ผ่านไปต่อหน้าต่อตาเรา นะ มันจะบีบคั้นแค่ไหน ก็อดทนนะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป และ พอมันผ่านไปจริงๆ จิตของเรานี่แหละนะ จิตใต้สำนึกของเรานี่แหละ มันจะ ฉลาดขึ้น มันจะมีพัฒนาการขึ้น มันจะมีปัญญา โดยที่ เราไม่รู้ตัวว่ามันพัฒนาปัญญาขึ้นไป นะ เพราะมันเห็นด้วยตัวมันเอง มันประจักษ์แจ้งด้วยตัวมันเองว่า สิ่งที่มันกำลังเจออยู่ มันผ่านไปจริงๆ นะ มันยอมรับได้ และ มัน เข้าใจนะ มันเข้าใจในระดับลึกของจิต นะ เพราะฉะนั้นนะ มาฝึกกันนะ อยู่นิ่งๆ สบายๆ นั่งดูลมหายใจ นั่งดูความรู้สึกที่เกิดขึ้น ที่ร่างกายของเรานี้ นั่งดูทุกอย่างผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป ด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา วางเฉยต่อทุกอย่าง นะ ฝึกกันไปนะ เจริญพร